สวัสดีครับ มาครับวันนี้ก็บอกเลยนะครับว่ารถเข้าใหม่เยอะมากนะครับให้ดูก่อนนะครับนี่อันนี้เข้าใหม่เหมือนกัน สองแสนกว่าบาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับตัว J ตัว E ตัว G นะครับ เจ อี จี นะครับครบครบเลย Vios เข้าใหม่เยอะมากแล้วก็ยาริสด้วยนะครับประมาณสิบกว่าคันนะครับผ่อนเริ่มต้น สี่ถึงห้าพัน มีครบหมดเลยนะครับอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองคันรถสวยเกรด A ครับก็ใครไม่รู้จักเป้นะครับที่นี่คือรถนะครับเป็นรถคัดเกรดทุกคันเลยนะครับเดี๋ยวนี้พาเดินชมเดินดูนะครับเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจคันไหนนะครับอยากได้รถสักคันไว้ใช้นะครับโทรหาเป้ได้อย่างคันนี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เป็น Vios ครับ Vios นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว Entry นะ ถ้าดูจากแม็กแล้วนะครับตัว Entry นะครับจะไม่มีไฟ Daytime อ๋อตัว E ตัว E อ่ะ Entry ถูกแล้วนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบเลยเข้าใหม่นะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่ะไปบอกก่อนเลยนะครับมาที่เพชรยนต์นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับรถขึ้นเข้ามาล็อตนี้ประมาณสิบกว่าคันนะครับลงเทรลเลอร์มานะนี่เห็นไหมครับ ใครหาอยู่นะครับ เป็นรถเช่านะครับรถเช่าหมดสัญญานะครับประมาณสิบห้าคันล็อตนี้ได้มาราคาเริ่มต้นประมาณ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับถูกๆเบาๆนะครับเอาไปใช้งานกัน ออกรถง่ายๆนะครับใช้เงินศูนย์บาทก็ได้หรือจะนะครับ อ่าจะดาวก็ได้ซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะครับฟรีนะครับรับประกันให้รถตรงนี้นะครับเดินดูได้เลยไหมดูลงดูรถไม่ต้องตากแดดครับบอกเลยว่ารถในร่มทุกคันสีทนงสีไม่มีแบบด่างแน่นอนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเป้พาดูวันนี้นะครับ Vios ตัวนี้อย่างคันนี้เลยเป็น Vios ตัว E ปีนะครับ สิบแปด สิบเก้า คันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวดูให้ว่ารถอะไรปีอะไรนะครับ ดูตรงไหนครับดูสาย belt ครับนี่สาย belt นะครับ มันจะมีสาย belt ให้ดูอยู่นะครับ ดูสาย belt ว่ารถอะไรปีอะไรนะครับ รถคันนี้ปีสิบแปดครับอ่าปีสิบแปดนะครับ ราคานะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน อ่าซื้อสดได้ หรือจากไฟแนนซ์ก็ได้เหมือนกันนะครับผ่อนเบามากนะ ได้โฉมใหม่ด้วยโฉมไม่ได้ change ปีใหม่นะครับกว้างโปร่งแบบนี้เลยอ่าใครหารถใช้งานเอาไว้ให้พ่อให้ลูกให้แม่นะครับ นี่เลยนะครับ ขับง่ายขับดีตอบโจทย์ครับผ่อนประมาณ ห้าพัน นะนี่ผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ห้าพัน กว่า สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ครบแบบนี้สนใจโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับรถสวยเข้าใหม่ทั้งนั้นเยอะแยะเลยนะครับ อัลติสมี Civic มีครบๆนะครับ Mazda ก็มีนะครับ Mazda สอง Mazda สาม หรือจะเป็น Altis จี อาร์ ก็มีเหมือนกันนะครับ แต่วันนี้โจทย์ของเป้คือเดี๋ยวเป้จะพาลูกค้าเดินดู Vios ตัว Entry ตัว Yaris Sport Premium พวกนี้ ครบเลยตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพาเดินดูเดินชมนะครับเริ่มจากตัว Vios ตัว Entry ก่อนเลยครับนี่เลยราคาดีนะครับทะเบียนห้าแปดสามแปด ตัวนี้ราคาอยู่แค่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้างสปาเก็บของเรียบร้อยเก็บรายละเอียดเรียบร้อย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หกพัน ครับคันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับได้ปีสิบเก้าด้วยนะครับปีใหม่ไม่น้อยยกจัดรถฟรีดาวได้ อ่าคันนี้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปออกได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับถ้าชัวร์ๆก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกได้นะครับคันนี้นะออกได้นะครับสนใจนะครับโทรหาเป้ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับเบาะผ้านะครับลายกราฟิกสวยมากสวยงามแบบนี้อ่ะสนใจโทรมาได้เลยนะปีสิบเก้านะครับเดิมๆนะครับสีบรอนซ์เงิน นะครับ แล้วก็มีพวกยาริสสปอร์ตพรีเมียมแบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้ติดจองแล้วนะครับไม่รู้ผ่านไม่ผ่านนะนี่ติดจองแล้วนะครับ มาด้าไปก็มีเหมือนกันนะครับมาด้านะครับเป็นสีอ่าแดงเลือดนกแบบนี้สวยสว่างสว่างดูดีมีออร่านะครับราคานะไปบอกกันเลยว่า สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นมี สาม S Letter ซีดานนะครับปียี่สิบเอ็ดไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โล ไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โลครับ แล้วก็มีตัวแฮชแบ็กเข้าใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัวรถที่ได้ในเรื่องของราคาดีนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ปียี่สิบสามไมล์ แปดพันเจ็ดร้อย โลนะครับมีกล้องเรดาร์ด้านหน้ามี rain sensor มีเลนตัวปรับความสว่างแสงได้ด้วยครบเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็มาอีกต่ออีกคันหนึ่ง Vios นะครับนี่ติดจองเหรอไม่เป็นไรดูไปก่อนเผื่อผ่านเอ้ยเผื่อไม่ผ่านนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับ หนึ่งจุดห้า มิตรนะครับปีสิบเก้าไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ครบไฟตัดหมอกพร้อมนะครับอ่ะสวยครบเครื่องครับแบบนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับผ่อน หกพัน กว่าบาท ผ่อน หกพัน กว่านะครับตัวมิดก็คือตัวกลางนะครับได้จอถอยกล้องเบาะหนังครบแบบนี้เลยนะครับต่างกับตัวท็อปอะไรบ้างต่างแค่แม็กแค่นั้นครับ ลายแม็กแล้วก็จะเป็นสีเบาะแค่นี้ที่เหลือมันก็หมดเลยโคตรคุ้มนะครับแล้วก็กุญแจ push start แค่นั้นเองนะครับราคาถูกกว่าสี่ สี่หมื่นห้าหมื่นนะครับถามว่าคุ้มไหมคุ้มกว่า นะครับนี่ราคาดีคุ้มแบบนี้นะครับอ่าโทรมาได้คันนี้ใครสนใจจัดได้เลยนะครับ แล้วก็มีซิตี้ตัวพันนะครับอเมร่าตัวพันคันนี้อีกหนึ่งคันทอลัมโบสวยสวยงามนะครับสวยงามสภาพเดิมนะครับ อ่ะคันนี้ใครสนใจโทรหาเป้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ อี แอล สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบสาม ไมล์ หมื่นสี่พัน นะครับไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลนะครับไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน โลได้ตัวหน้าเรียกว่าหน้าไอรอนแมนแล้วกันนะครับหน้าใหม่แบบนี้สวยจริงนะครับสามสูบ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะยี่สิบสามกิโลลิตรต้องมีนะครับสวยประหยัดน้ำมันออปชั่นครบครับไมล์ หมื่นสี่พัน เองสวยเหมือนใหม่เลยนะ คันนี้ถ้าสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับกว้างจริงโปร่งจริงนะครับ มี fast charge ให้เบาะผ้าลายกราฟิกสวยงามครับ สภาพเดิมนะสวยจริงนะครับ มาดูกันต่อนะครับ สำหรับใครที่อยากหาอ่าตัวซิตี้ใช่ไหมเป้มีตัวนี้ให้ดูนะครับนี่แฮชแบ็ก ไม่ใช่แฮชแบ็กเป็นซีดานนะครับสี่ประตู หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ซีดานครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ปียี่สิบเอ็ด ไมล์สามหมื่นหกพันโลนะครับ Honda City นะครับ ราคาจะแข็งหน่อยนะ ราคาจะแข็งหน่อย ผ่อน แปดพัน เก้าพัน นะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีกล้องหน้าให้พร้อมประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ แบบฟรีดาวน์นะ ถ้าดาวน์ก็ผ่อนถูกลงนะครับ สีเทาดำด้วย สีหายากนะครับ จะซื้อสดจากไฟแนนซ์บอกไปได้ จัดให้ได้หมดเลยนะครับ ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ๆเลย ออปชั่นก็มีให้ครบเบาะหนังนะครับ เกียร์ออโต้นะ จอถอยมีให้กล้องหน้าบันทึกพร้อมนะครับ อ่ะ ชอบจัดได้เลยนะครับ กว้างนะเขากว้างเลย จะมีตัว City กับตัว Vios นะ ความกว้างพอกัน แล้วก็เป็นพวกเนี่ยตระกูลเนี่ย Mazda Yaris แนวเนี้ยเป็นรถที่กว้างนะครับ กว้างแล้วก็ได้เรื่องของการบรรทุกบรรทุกได้นะครับ มาต่อกันนะครับสำหรับสีขาวยาริสแฮชแบ็กห้าประตูครับ ใช้งานง่ายขับขับสะดวกเนาะเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ สีขาวนะครับ คันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์ห้าหมื่นเก้าพันโล ห้าประตูนะครับ ตัว ห้า ประตูนะครับ แม็กอลลอย แม็กอลลอยนะครับ สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับเบาะผ้านะ นั่งนุ่มสบายครับแบบนี้เดิมๆนะครับ สภาพเดิมสวยงามนะครับ สภาพเดิมสวยงาม อ่ะ อันนี้ใครชอบจัดได้นะครับ รถเดิมครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับ เบาะผ้านะ กิ๊บๆเลย ห้าประตูมีให้ ตัวสปอร์ตก็มีนะครับ หลายเลยยาริสหน้าชาร์กก็มีนะครับ นี่หน้าใหม่ตัวใหม่มีครบหมดเลยนะครับ สามแสน สี่แสน ห้าแสน ครบครบครับ Honda Jazz ก็มีเหมือนกันนะครับ Jazz จี เค สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็ สี่แสนหนึ่งหมื่น นะครับ Honda Jazz สีดำนะครับ มีอยู่สองคันนะ Jazz จี เค สวยๆแบบนี้นะครับ แม็กแท้โดยโรงงาน สี่แสนหนึ่งหมื่น ครับ ผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆ ปี สิบเก้า ไมล์แสนหนึ่งหมื่นหกพันโล นี่เลยนะครับ Honda Jazz ก็มีให้ครบเหมือนกันนะครับ หรือเป็นตัว Vios ตัวนี่สแต่งสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้ก็มีจัดทรงลงร้อยสวย สเกิร์ตรอบคัน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฝากระโปรง Kevlar นะครับ จอไม่รู้ผ่านหรือยัง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ผ่อน หกพันแปดร้อย ปี สิบแปด นี่เลยมา เจ็ดหมื่น สวยงามครับ สภาพเดิมๆแบบนี้จะเป็น Vios คันนี้ครับ ตัวนี้ได้ตัว Entry นะครับ งบเบาๆแน่นอน สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไม่ เจ็ดหมื่น ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยครับสภาพพร้อมเลย เรียกว่าพร้อมใช้เลยนะครับ แล้วก็ยาริสโตโยต้าชาร์กสีแดงก็มีให้นะครับ หรือสีเทาดำก็มีครบเหมือนกันนะครับ ถ้าหน้าชาร์ก หนึ่งจุดสอง New Sport นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ไม่หมื่นแปดนะ ไม่หนึ่งหมื่นแปดพันโลนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ ประหยัดน้ำมันนะครับ ข้อดีเลยรถกลุ่มนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ออปชั่นเยอะนะครับ ได้ปีใหม่แล้วก็ได้ไมล์น้อย ดอกเบี้ยจะถูกด้วยนะครับ อ่ะ นี่ครับ จอถอยกล้องมีครบเลยเห็นไหม ข้อดีคือดอกเบี้ยถูกครับ ดอกเบี้ยถูก การดูแลก็ง่ายนะครับ ค่า service ก็ถูกเหมือนกันนะครับ เนี่ย ภาษีพรบต่อให้ฟรีหนึ่งปีนะครับ มีสีเทาดำด้วยนะครับ เทาดำนี้ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวเก่ากว่า ตัวสปอร์ตนะครับ จะเป็นหน้าเดิมนะ หน้าเดิมนะครับ ถ้าเป็นยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สอง ไม่ สามหมื่น อันนี้หน้าเดิมนะครับ ตัวสปอร์ตตัวนี้ ตัวนี้เป็นหน้า new ตัว new เป็นแบบนี้ อ่ะนี่คือโฉมหน้านะครับที่ต่างกัน แล้วก็มีตัว เอทีฟ ครับ นี่เลย สีดำสีเทาดำมีให้เลือกหลายคันนะครับ มีตัว Luxury ก็มีนะครับ คันนี้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง ตัว New Sport หนึ่งจุดสอง New Premium นะครับ ปี ยี่สิบสาม ไม่หมื่นสามนะครับ นี่เลยใหม่ๆอันนี้ มีตัว Luxury นะ Luxury ได้ได้เบาะแดงนะครับ มีกล้องเรดาร์ด้านหน้าให้ด้วยนะครับดำๆหล่อๆนะครับ รถบ้านนะ อ่าใครชอบจัดได้นะครับ เอที สวยนะครับ ก็เป็นตัวยอดนิยมเลยนะปีปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับเบาะหนังนะครับ ได้เบาะหนังนะ เบาะหนังเกียร์โต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีครบนี่ครับกล้องด้านหน้ามีพร้อมเรดาร์พร้อมนะครับ สวยงามพร้อมใช้ครับอ่ามีสามสีให้เลือกนะครับ มีสามสีให้เลือกเลยนะครับอาจจะพาดูอีกสองคัน มีสองคันด้วยนะครับ แต่เสียงจะดังหน่อยนะ เสียงจะดังหน่อยนะครับ ตรงนี้ รถอื่นไม่ใช่เป้ไม่มีนะครับ พวกเนี่ยอาติก็มีนะครับอาติก็มีนะโฉมตัว new โฉมเดิมไม่ก็มีเหมือนกันไม่ได้เชนก็มี นะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้ นี่ครับ สีเทาดำ สีเทาดำครับ นี่เลยเป็นไง สวยสวยงามนะครับ หน้าใหม่ๆนะครับห้าแสนกว่าบาท แล้วก็มีอีกคันนึงนี่เลยนะครับ จะเป็นตัวสีดำเหมือนกันล้วนๆนะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับสี่แสนเก้าหมื่นเก้า เอทีฟ New หนึ่งจุดสอง Smart ปีสามไม่สามหมื่นแปดพันโล สวยสภาพเดิมครับ ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลย แล้วก็มียาริสหนึ่งสอง Sport Premium นะครับ ตัวนี้ปียี่สิบเอ็ด สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สวยสปอร์ต ออปชั่นครบแต่งเต็มเลยนะครับ แบบนี้ไม่มีให้เหมือนกันนะครับใครชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจโทรได้ หรือจะเป็นพวก โตโยต้า ซี เอช อาร์ ก็มีให้เหมือนกันนะครับ นี่ ซี เอช อาร์ ตัวไฮบริดตัว High นะครับ ราคาอยู่ที่นะครับ เอาตัวตัวมิดเนาะถ้าตัวมิดอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปี สิบแปด ครับ เนี่ยมีให้ครบเหมือนกันนะครับ ออกใหม่ล้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวหน้าชาร์จก็มีให้นะครับ ครบครบแบบนี้ ในราคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสาม ไม่เจ็ดพันโลนะ ไม่น้อยนะครับ คันนี้ไม่น้อยด้วยนะครับ